ก็โอเคครับนานาก็ตอนนี้เตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วครับก็วันนี้เอาแบบง่ายๆนะครับนานาก็ตกเป็นคันระยะ สองจุดเจ็ด นะครับนานา ก็ใช้เป็นคันระยะ สองจุดเจ็ด นะครับตั้งแบบไม้ตายครับ ตะขอเดียวนะครับ แล้วก็วันนี้เรานั่งเสื่อกันอีกแล้วครับนานา ก็ไม่อยากจะเสียเวลาตั้งเก้าอี้นะครับเพราะมันใช้เวลาพอสมควรก็แล้วเหยื่อที่เราใช้นะครับก็เป็นเหยื่อแบบ ออกค่อนข้างจะนวดนิ่มหน่อยนะครับอันนี้ แล้วก็มีชิ้นเกี่ยวด้วย ก็ใส่ชิ้นเกี่ยวด้วยครับนานานี่ ก็โอเคครับนานาไปลุ้นปลาตัวแรกด้วยกันครับว่าจะได้ ปลาอะไร โดนแล้วครับนานะ ได้แล้วครับ นี่ตัวแรก ตัวแรกลงมาแล้วครับ ตัวแรกครับนานะเป็นปลาตะเพียนตัวสวยแล้วครับนี่ประเดิมด้วยปลาตะเพียนครับมันหมานแน่ครับวันนี้ เดี๋ยวดูกันต่อครับนานะ หลังจากใช้เวลาไปประมาณสิบห้านาทีนะครับนานะได้ปลาตัวแรกมาแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับว่าจะได้เพิ่มหรือเปล่า นี่มันหมาน เราลุ้นตัวต่อไปกันครับนะนะ ว่าจะเป็นปลาอะไร ตัวที่สองมาแล้วครับนานานี่ เป็นปลาหมอน้อยครับตัวที่สอง <laughs> ก็เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราปล่อยนะครับนานะมันเป็นปลาหมอตัวเล็กๆครับ ปล่อยให้มันไปโตนะครับ ปลาตะเพียนอีกแล้วครับ เพียนตะเพียน ก็นี่ครับนะนะตะเพียนไซส์สวยๆเลยครับตัวนี้ นี่ได้มาอีกตัวแล้วครับ ก็เดี๋ยวเก็บไปก่อนครับตัวนี้แต่กระชังลงไปก่อน ได้สองตัวแล้วครับปลาตะเพียนเรา ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อครับนะนะว่าจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่าสำหรับหมายนี้นะครับ ก็น่าจะหมานอยู่ครับหมายนี้ ลุ้นกันต่อครับนะนะยังพอมีเวลาครับตอนนี้ก็ นี่ครับ ยังได้อีกชั่วโมงกว่าๆอยู่ครับนะนะ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ มาอีกครับ อ๋อ ตะเพียนน้อยครับนะนะปลาซิวปลาสร้อยครับ เดี๋ยว ปล่อยแล้วกันครับตัวนี้ พอตัวนี้ตัวเล็กนะครับเป็นปลาตะเพียนน้อยครับนะ ก็เดี๋ยวปล่อยอีกแล้วครับอืมตัวปลาเล็กเยอะครับคลองนี้แต่ก็พอได้สนุกครับ ไปไป โดนครับนะ โอ้โห ตะเพียน ตะเพียนครับ โอ้โห มาครับนะนะตะเพียนโอ้ย อืม ได้แล้วครับนะนะตะเพียนครับไซส์ พอได้อยู่ครับ สัก สองสามนิ้วได้อยู่ครับนี่ ตะเพียน ไซส์ก็ถือว่าสวยอยู่ครับนะนะเดี๋ยว เอาไปก่อนครับตอนนี้มันหมานครับ นี่ครับนะนะ โอ้ย แก้มช้ำน้อยๆครับ แก้มช้ำตัวเล็กๆครับนะนะก็ ก็ตัวนี้เดี๋ยวปล่อยเหมือนเดิมครับนะนะตัวมันเล็กไปครับ ปล่อยมันไปโตครับ ไป โอ้โหแก้มช้ำครับนะนะ โอ้มาแล้ว ล้น อืม ได้แล้วครับนะนะนี่แก้มช้ำครับตัวสวยๆเลยครับ ตัวใหญ่อยู่ครับตัวนี้ เอาไว้ก่อนครับ แก้มช้ำอีกหนึ่งตัวแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับนะนะ มาอีกตัวเลย <laughs> ตะเพียนน้อยอีกตัวแล้วครับ โอ้แต่ตัวนี้ไซส์พอได้อยู่ครับนะนะ เดี๋ยวตัวนี้ขอเก็บไว้แล้วกันครับนะนะน่าจะเอาไปทอดได้อยู่ครับตัวนี้ พอได้อยู่ครับสวยๆอยู่ เอาไว้ก่อน เรียบร้อยครับนะนะ อืม อืม ตะเพียนตัวงามๆครับนะนะได้อีกตัวแล้วครับ โอ้ได้พอทอดแล้วครับวันนี้ <laughs> ไม่แห้วครับวันนี้โอ้ อืม ตะเพียนอีกแล้ว อืม ตะเพียนสวยๆครับนะนะ ก็โอเคครับนะนะตอนนี้ก็หมดเวลาตกปลาของเราแล้วครับตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงแล้วครับนะนะก็ตะวันลับขอบฟ้าแล้วครับเดี๋ยวเราก็ต้องเก็บของกลับกันแล้วครับ ก็วันนี้ก็ปลาก็กินถือว่ากินดีพอสมควรครับก็ได้ปลาตะเพียนไซส์สวยๆมาหลายตัวอยู่ครับนะนะก็พอทำกับข้าวแล้วครับ ก็วันนี้มีเวลาน้อยไปหน่อยครับนะนะประมาณสองชั่วโมง ก็หลังจากเสร็จธุระผมก็รีบมาตกปลาให้นานาดูแล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้มาแล้ว ก็โอเคครับนานาเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับวันนี้ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับนานาก็วันนี้ พอได้อยู่ครับอืม ได้ปลาตะเพียนไซส์สวยๆมาหลายตัวอยู่ครับ ก็ พอทำกับข้าวแล้วครับนานาแค่นี้ ก็ไม่หวังมากครับเวลาสองชั่วโมงก็พอถือว่าได้กินอยู่ครับวันนี้ ไม่แห้วก็ดีแล้วครับ ก็ยังไงถ้าเกิดนานาท่านไหนนะครับชอบการตกปลาสไตล์สายชิวๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับนานาสวัสดีครับ